บัดนี้เป็นครั้งที่35ตรงกับวันที่14ธันวาคม2 5งพันรข้าพเจ้านายวิมลศสักสินพิลาขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนตวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและเป็นอัจริยบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทลเจา้าองค์ลวมปู่สมเร็จรุลวงปู่บุนเดหลวมปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าพระมวิชาจินนามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงม,มาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออันภาคพุนพระรตนใจรูบาจารย์และเทพธิวดาทั้งหลายโปรดชงมบันดาลให้ขิดของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกบาลเลสุอัจจาฆาชันตุเทวดาสัทธมังมุนีรัสสะสุนันตุสักขโมกขาางังจากเเคกายเมเจรูเปคิ ทีสีาะตเทจันตีเคปิมานทีเประเทจคามต่ลุว่านาคาหเนเคหาวัตุมิเคเตปุมายันตุเทวาเจราและวิเศเมยขากันทปพนาคาติตันตาสติเกย่งมุนีวานลวาจนังสทาวเมสุนันตุธรรมะสวัสกโลอิยังปัทันตาธรรมะสวสนกโลอิยังปัทตนตาธรรมะสวักะโลอิยังปัทนตาบทส่วนนมัการสิทธิคาถานโมตัสสะพักขบัวลังตัสัมมาสัมพุทธะน้โมตัสสะะกขบวลัโตสัมมาสัมพุทธะหนา บุสวดสัจจคติยถาฐานนาติเมสานังอัญญพุทธเมสานังวัลังเอเทนะสัจจะวัชเชนะโชติเมหุตุสัพพทานาติเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวัลังเอเทนะสัจจะวัชเชนะโชติเมหุตุสัพพทานาติเมสานังอัญญสังขุมเมสานังวัลังเอเทนะสัจจะวัชเชนะโชติเมหุตุสัพพทาบทสวดมหากรริโกนาโถติอธิกาคาถามหากรริโกนาโถอัธิยะสัพาบารินังปุเรตวบารมีสัพภาปตุ ประตูเมโพิมุตตมังอตนสัจวัชนมงหตูสัพุปถวามหากริโกนาโตหิตยาสัพพปนินังุเรตวะปรมีสัาประตสุมโพลิมุตตะมังอตนสัจวัชีนมงหตุสัพุปถวามหากริโกนาโตหิสุขายะสัพพาปนินังปุเรตวะปรมีสัาปตสเมโพิมุตตะมังเอตนัสัจวัชนมงหตูสัพุปถวา บนสวดมหาสมัยสุดเอเวเมนสุดตังเอกังสมัยยังปากควาสักเกศูวิหารติกะพีรบัตุดสเมิงมหาวเนมหาตาพิ่กุสังเกตนะสัตทิงปัญจามเทหีพิ่กุสัจเจหีสัพเพเหว่าอรหันเตหีทัศหิจโรกัตายุหิเทวตาแยกปุรังสันนิปติทังหุตนจิตปากันตังรัชนย์ญาพี่กุสังคันตะอาตาอาตมโคจะตุนังสุธาภาษาการิการนังเทวันังเอตแตั้งหุ่นสิยังโคปากควาสักเกศูวิหารติกะพีรบัตุดสเมิงมหาวเนมหาตาพิ่กุสังเกตนะสัตทิง ปัญจมัตเหหิพิกูตสัตติเสัพเพเหวะอรหันเตหถทัเสหิจะโลกาธาจุนิเทวตาเยปุญญาสนิปเทตตาหงศ์ตีพระกัมมันตัาสัญยะพิกูตสังคันตะยานุนัมยัมปิเยนะภะคะว่าเตนุปัสสังกมยามะอุปัสสังกมิตาวะพะกะมมตุสติเกปเจกะฆาธาปเสยามติอตัคขตาเทวตาเสยยะจาตินามะปะละวะปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาสาเลยยะภาสาลิตังวาภาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุธาวะเสสุเทเวสุอาจารหิตารพระกัมมตุปุริตัว ปะตุราหังสุอาชาโคตาเทวตาพะขบันตังอภิวาเทอภิวาเทตจวะเอกมันตังอาจทางสุเอกมันตังที่ตาโคเอกามเทวตาพะขบตัวสันติเกอีมังฆาทังอภัสรีมหามัจมยุพัสิมิงเทวกายยาสมะคตาอาคตัมหิตอีมังทัมัสสะพายังทักษิตาเยวะอภิทิตาสังหันติอาชาโคปราเทวตาพะขบตัวสันติเกอีมังฆาทังอภัสรีเตตตาพิฆวุตมะตังสุจิตังอาตะโนอุชกกอรมะังสุ่สารุจีวะเนีตานีครับเหตวะอินทิยานิละการติปันทิตาติ antaวtapakตัวสke <Sanly> im mangค่าทางภwa híัง kitaang intaจะ. สุธาพิมาราจะขุมมัจาสุทันตาสุสุนักติอตาโคปราเทวตาพระกัปตูสันติเกอีมังคาสังอภาสีเยเกจิพุทธังสัตน์อาตาเสนาเทกมิสันติปิยะภูมิงปะหายะไม่สังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาตาโคพระกบาลพิภูอันเตสีเยเกจีนักพิเวทัศสุโรกธาสุสุเทวตาเสนิปิฏฐงคงติตถาคตังทัศนญาณญาพิภูชังคันจะอิปเตพิเกวิเอเฮสุงอติตามัทนังอนันตุสัมมาสัมพุทธาเตสันติพะกบาลตานังอิตตัก

โลกาโมโลกักสามิยตภูม,ม่าฐานสิตาเยสิตาคิริคภะพลังมหิตาสมาหิตาปุถุสีหะสิหะสันนลิลาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาแต่นาษาสุทาวิปัาสนนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยจะต่ว่าวเนกปนเทเวตตัมิยิตสัาสวะเสัสนเทเทวะกายะพิกันตาเตวิชินาถิกโวเตจะอัตตะปะมักรลุงสุจาวะผู้ศทาสาสนาเตสมตุลงหุยานัอมรุษานังทัสนัมอภิเกสัตฐานมัณคุงสหัสสังอสสัตติงสัตังเอกสหัสสานัมรุษานังมัณคสุงอภิเกศังมานมักคง ทิสาสปาปูตังอังหงตันจัดสัภังอภิญญายยะว่าว่ากิจตมานะจักุมะต่ตุอมตะยิสัทธาสัาวาเกสัตเนณะเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนาถิพิกะโวดตโวหังกิดจิตเสมิขิลเห็นุปุพโสสัจสาหัสสาวยะกากุมากับปิราชวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยิสัตสินุโมทานะมาภิเกศมงคลพิกุนังเสมิจึงนังจัดสหัตตาเหมาวาตายะการนะแต่วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยิสัตสินุ

ราชาคาหิโกมีปุโรันิเวศังพิญญาังสัตตะสหสังยจกการนปริยปัสสติกุมปีโรราชคหิโกโสภคค้าเไม่ติงไว้นามบุริมันจัติชังราชาตแต่ละตัวภาสติขันธพลังอธิปติมหาราชยสิสุทปุตตปิตาสหพระหุอินทนาามาหารอิติมันโตชุติมันโตวันลมันโตเยสสินมมทนามาอภิกามุมพิกนางเติงไว้นามทักีนันจัติชังราชามิโรหแต่ปาสติกุมกันธนังอธิปติมหาราชายุสปิสุิอนทนามมหธิล อิทธิมันตัวชุติมันตัววันหน้ามันตัวเยสสินนมูท่านามาไอพี่กระมงพี่กุนนางเศรษฐีติกมานั่งปฏิมันจที่ชันราชาวิโ,โรภุคัส พิรุปปะโคปัสสาสติระกานังอธิปติมหาราชายสสิสุปุตตาปิตาสหะพระหาวิธานนามาหะพาระอิทิมนโตชุติมนโตวันนามันโตเยสสิโนมุธานามะอาทิกะโมพิโกนังจิมติงเมรังปุจารัญยัติสังราชากุเบโรตเปสาสติยะกานังอธิปติมหาราชายสสิสุปุตตาปิตาสหะพระหาวิธานนามาหะพาระอิทิมนโตชุติมนโตวันนามันโตเยสสิโนมุธานามะอาทิกะโมพิโกนังจิมติงเมรังปุณณะทิสัง ถตารัฐเเกิดยัรูหวกลปัจฉิณไมรูปกกูเวโลอุตารังทีสังจตระเทมหารสาสมันตาจตรทิสทันทนมนาทั้งสูงไวเนกเเเตสังมายามีโนทาสาอากุวันแกนิกาสทมายากุเทียนปูวิเตียนผูวิผูเจวิโตสาหะจนกลมามเสโทใจคิดรู้มันทนีมันทุจปนทโอะกมโจจเทวสุโจจมาแต่ดิจิตต่เสนจาการทัพโพนัรูละาสโนสะโพ อคูปัญจสิโพเตวะติมพิรุสีวัชชาเอเตจันเยเจราชันโกัรนภาษาราชุพีโมท่านามาอธิกรรมุพิ่กุนังสิมติงวะนังอัฐาคูนภาษานาคาเวสราสัรสจกากัมพาลัสตราอาครูปยาสหายติพียมุนาทัตจาราตจาราคูนาคายัสสินุเอรามนุมหานาโคสุปข้าสิมติงวะนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิ่พาทิชาปะขีวิสุทธาจารคูเวหายสาธเตปนามัชปตะจิตาสุปนัอิติเตสันนังอภินจะทานาคาลชนามาสิสุปนันทุ สุปันาตเขมมะกาสีพุทตัวสานหิวจหิอุปยันตานาคาสุปนาสัังสูพุ้ธังมชิตาวัชิหาเนะสทังสุราศิตาปตัโลวาสวาีเตอที่มันโตยสัสินุกการกัญชามหาิสมาะสุราธานะเบคาสาเมปจิตติสุจิตจปะหามจีสหสัาจิตระฤาตทังสัพเพเวรุจนะมกาสนหิจวะพะลิงเสนงหูพทั้งมุปาขามุสมยโยธานีปันเตพิุรังเสมติมานัง อาทาอาปูจะเทวาปฏิวีจะเตโชวายุจะทักขมุงบุณนาบุณาเทวาสุเมตะยะจะสายสหเมตตากรรมนาการิกาอาคูเทวายะสัสิโนท้าเสเจท้าสาากายาเสเพนานตะวารีโนอิติมันโตยุติมันโตวันนัมันโตยะสัสิโนโมทั้งธรมาเพียงขมุงพิยงโกนังสิมติงมโนงเป็นตุจะเทวาสานิจะสามาจะทุเวยังแอบจะท้าสุมนิสารเทวาจันทักโมคูปุระขีตาสุยะสุมนิสารเทวาสุแยกโมคูปุระขีตานาคตันิสปุระขีตาวะอาคูมดาวราหะกมัสุนังมัตสเวเสโทสะภูปะคาภูรินละ ท่าเสเจท่าสากยาซาเพลรัศวานิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันมันโตยิสสินุวโมทันนามาอพิกังมงพิโกนังเสมาทิงมางอตาคูสังคูเทวาเชลมาคีสีคาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมาบุปปานิภาสินวโวลาสหธรรมจะอจุตาจะเอเนชกาสุริยะรุจิลาอาคูอาคูวัสวานิสิโนุวทาเสเจท่าสากยาซาเพลรัศวานิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันมันโตยิสสินุวโมทันนามาอพิกังมงพิโกนังเสมาทิงมาง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมะคิทุคิทาปทูสิกาอักขูปมนุปทสิกาหาทากูหัโยเทวายโยจโรหินทวัสิินุปราคามหาปราคาอูเทวายิสัสินท่าเสยเจทาสายาสเพและนั่งต่วันในนอิทิมันตุติมันตวันนันมันตยิสัสสินโมทนมาเิการมทกุลนจิตติมานั สุกากรุมาอนุนาอาคูเวกานาสัสสหโอทัจะไยหาปัโมกาอาคูเทวาวิจักขาสัทธามตาหาลักจามิสกัจเจสัสสินุตระยังอาคาปชนโยโยทิสาวิสติท้าเสเจท้าสัทขาญายสะเปรนนาณะตะวันิโนอิติมัโตชุติมัโตวันิมโตเยสสสินุโมท่านามะที่กะมงคลพิกนังจะไม่ติงวันังเกียมยานุสิจายามากัทกาเจสัสสินุจังพิจารามะเสธาชุตินามะจะอาสวะนิมะนาติปติโนอาคูอาชาคูปเรนิมิตา ้าเสเต้าสกายาเสพนันแต่วันนิโนอิทิมันตชุติมันตวันนั้มันตเยสสินมทันาะภิกมุงิกุนังเรินังสัตเทเดสัตเทเตวันีกายาเสพนันแต่วันนิโนนามันวายนะอจงเยจนเยสาิาปวุธชาติมัคคีรังโอฆติรัมานาสวามตะเขโมฆะตลังนาคังเกจเทวสิตาติตัมสุภามาปะลิมตุจัปปุตาอิทิมนตุสหะสำลังขุบลติโสจัสุปคสาเโราิน ปปณวจติมันโตพิทมาคโยยเสสสิสุทะเสทาอิสระโฆปะนเจกะวัจจะวัติโนเตสังจะมัจจูอาคาหะนิโตปะริวาริโตเตจะสะเพออภิกันเตศีทีเทวะจะภะมะเกมาราเจนะอภิกานิปะสาคันหะจามัธยัมเอทะคะนะสาพันธะสาละเกสะพันธะมันตุวะสะมันตาปะริวาริเยถะมะโบปุญญิทะคุจีนะอิติจะตะมะหาสิโนกะหะเสนะอภิเสยิปะนีนะตะระมะหันตังสารังกะตะวะนะเทระวังยะสาบุวสะโกมีโพธะยะะะนะยันตุชีวิตะคุตะสา สวปจจุบันปิสังขุสยามวเสตันจัสังอภิญญาญว่าว่ากิจมรตจมาตต네ัวมจิสัทธาสวเกสสินิติมรสนัยพิเกตตาเทวิชนาศพิกวเตจาตปะมุลสุตมาสุธาสนังอิตาลเคหิตปะกมงเนุมพินยสัพเพวิจตสังขามาพยติตายเจสิณมุนิสาหุุทหิสาวะเตเสนสุตาเ วตุละชัยยกปรกนโมเมพุทธเทชสาวและนะเตยะทตามีการเทชาประสิทธิประสิเทวาในระยะบาเมศุลาสิทธิพามาติอินทาจตุโรการาคัมภีรขากาสมุทาภูตุงคังคาจะสภามะชัยยะประสิทธิปวัตเตชัยยชัยยะเทนิเทรนิอุทะิอุทะทินทินทีชัยยชัยยข้าคุณรเทรนิสัยนิสยเสสนะมรุรักษ จักรุณณลชีชยะชยยะกัมพีรสุโขทนแะเขียนทนาคีปีศาจจัพูตากาลีชยะชยยะทุนลิมิตาโลคีชยะชยยะเสิงขีสุธาธานะมุขชาชยะชยยะบรุณามุขสาตาชยะชยยะจำปาทินาคะกุลคันทกชยะชยยะัจจกคุณนละตุลูสุกะละภูชงสีหาพยัคฆตีปาชยะชยยะบรุณามุขยาจารชิตะชิตะเสนาลีปุณณสุทีนาลีชยะชยยะสุขาสุขาชีวิต ใจยะชยะเนนีเจเรสธายจสุใจยาชจยะชจยะเนนีสันตินสถาชจยะชจยะมังกราชลัญญาณพระเเคใยะชจยะวาุณายยเขชยะชจยะระเสสุระภูชัตไชา ชัยยะชัยยะพาเมนณัะกนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัจวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันต์ตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรโกชัยยะชัยยะนาคูวิรุณหาคูวิรุปโคจันทิมาลวิอินโทจัเวนะสิโยจุจักรุเวโลวิรุณูปิจัคขิวายโยจัปุลชุนจะปาชุนโหกุมารโลท่าตานตากอัทารสศมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทยู อิสินุสาวกกาสัพพาชัยยะรามูพงศติเตชัยโยธรรมูจะสังพลจะทัสสะปาโลจะชัยยกรรมเอเตนะชัยยะเตชินะชัยยะสุตีพงศุติเตเอเตนะพุทธเตชินะหงุตุเตชัยยะบังคารังชัยโยปิพุีผส้ทสิริมตุอายังสัอายามนัสัจจปาปิมตุปราชโยอุโคสยามพุทธิมันติมมูทิจาชัยยะตะทานพามะคะนามเหสินุชัยโยปิพุีผส้ทสิริมตุอายามนัสัจจปาปิมตุปราชโยอุโคสยามพุทธ มนทีปมุจิตาเยยตถาทาอินทกานามเหสีโนเตยยปิบุรุษสสสิริมโตอัยยมรสัจจปาปิโมโตปรราชโยอุโคสะยํภูติมนทีปมุจิตาเยยตถาทายเตวคะนามาเหสีโนเตยยปิบุรุษสสิริมโตอัยยมรสัจจปาปิโมโตปรราชโยอุโคสะยํภูติมนทีปมุจิตาเยยตถาทาสุปันนกานามเหสีโนเตยยปิบุรุษสสิริมโตอัยยมรสัจจปาปิโมโตปรราชโยอุโคสะยํภูติมนทีปมุจิตาเยยตถาทานาคานามเหสีโน อายโยปิกอุตสะาหสิริมตัวอัาสจปาติปีมตัปราชโยอุโกสยังโพธิมันเทีมูทิจาชยัจาสภะมะคานาเมเหสีโนทายันตัวโพธิยางบุเรศกยนังนันทิวัตโนเอวังวังนิเโยหหิสิยัสุดสยามงคะเล อภะละสิตาปะลังเกสีเสบปฏิบิปุคะเลอภิเสกีสภะพุตานักอาภัโตปะมุิติสุนักการตังสุมังคารังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสังมุตตุสุยิทังพะมะเจริสุปะทักขีนังกายยาการังมังาการังมังปะทักขีนังปะทักขีนังมุกามังปณิทีเตปะทะขีนาปะทะขีนาดิกาตะวันนัลปันตะเทปะทักขีเนเตอัตะราฐาสุขิตังวิรุณหะวิรุณหะพุทธศาสเนีอะลคาสุขิตังหุ ของวัฏฏสหะตามเพหิยติพิชุดันตุผลตูเยเตมาอเฉมิงฐานิอธิกตาทีกายุกาเจธาหโนตุสุขิตาหโนตุสัพพธาลกขันตุสัพพสัตนงละขันตุชีนะสัสสนายากาติปัฏนาเตสังสัพเพปุริยนตุมโนรักหาฤทธกาเรปะพัสตุวัสังวสาวะรหกาโลกาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุเจสัพพธากายยสุขังจุจิแตะสุขังอรหันตุยะธาอรหัง บทสวดธรรมะนิยมสุตตังเอวามสุตตังเอกังสปยังพักกาบาสาวัตถิทางวิหารติเชตวันเนอนากัดปินทิกัสสะอรเมจตตะโคพักกาบาพิคุมัตติสีพิกกโตติพระตันเตติเตพิคุพักกา พระกตัวปปจสูมกระมว่ากิแต่ทจะอุปทาวาทพิเกวีแต่ทาฆาตตะลังอนุปัาวาตท้าฆาต่ะัทิตาวะสาถาตุธรรมทิฏฐตาธรรมนิยมธาสเพสังคารานิจติตังตาขตอภิสังพุชติอภิสเมติอภิสังพุชิตว่าอภิสเมตว่าอจิติเตสติปัญจเปติปัจจเปตินิวารติวิภัชติอุเตนิกรติสัเพสังคารานิจติอุปทาวาทพิเกวีแต่ท้า้าแตะลังอนุปัฏฐาวาสาาทแต่ท ชัตติอภิสเมติอภิสังคุจตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุทเนกโรติสัพเพสังฆาราทุคติอุปทาวาที่เกิดเวสทาขจารังอนุปปทานวาสัทธาขตารังทิตาวะสาราถุธรรมะตี่จะทำนิยามะตาสัพเพทำนิยมัตตาตาติ อิทัมออิทัมโอวจาพระกาวะอัตมาลาเตพิคุูพระกบตุพระศิตังอภิรันตุอภิรันตุนติบทสวดพระเจ้ากระตาคาถาเปอยติตังนัวะการเมยะนะบปฏิกังเขอยนนับคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่เพิ่งพอวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเจะท้าจีจำประหีนตังอปัตตะอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตกว่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันัน จะโยมตามังแต่ตาบิปัสติอสังหีลังอสังปุปังตังวิทานมณุโลหะเยผู้ไดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งินเงินอนแคนเราขอควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไวเจวากิจมาตังปังโกจันยามะรังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครรู้จะควงตายแม้พรุ่งนี้ในหินโดยสังฆาลันเตนะมหาเสนะเมตุนาเพราะการปฏิเพื่อเตมจุราเศเมศเสนะมาย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาติปิงอโหระตมาตังที่ดังตังเวพระเถกระตุติสันตุอจิกเตมุนิ วันนี้ผู้สงบย่อกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขัดน,นั่งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบุจุตธรรมสังเวียครับปัจากเวคณะแปร สเพสสังขารอนัจ่าสังขารคือร่างกายจิตใจแล่รูปทมนทามรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เชื่อมเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสสังขา,ขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนามรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นชุบชุ่นยาก็เ,าเกิดขึ้นเร้วแก่เจบตายไปส<ฮ>ะเพสสะบะอนาตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อตุวังชีวิตทางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมัยาะไม่นิจจำพันอันเราแจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสารัางเมชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมอนี้จะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยมมรณะเมนี้จะตงความตายของเราเป็นของเทีย่ยมว่าตะคนที่จะสังเวชอายังกายุอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ต้องอยู่นานอเป,ปะตะบ,บิญญาโนคันปจากวิญญาณชุดชัวอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนรอนทับปฏิวิง g ึ้งแผ่นดิน มาริณขันละอีวะผลุตดังว่าฏฏนไม้และท้นฟืนนิรจังคาประโยชน์ไม่ได้อนิจารวาจจสังขาาสังขารทั้งหลายไปเที่ยงหนออุปทาวะยะทะมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโนชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปปสโมสุขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสตามรันติจารสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มณิสิมาิสุจะมณิสเลที่ตายแล้วและกันจะตายอเทวะหังมณิส อธิเมเอส,สายยอสังเซโยควาสุใสในความตายนี้จะไม่มีแก่เราเลยปชุชชนเมตาจย,ยังกินจียังกิจิกุศล,ลังกรรมังสพเพหิเพตเตหิกระตังบุญยนังอนุโมทันตูสนันตูพลตูเย,ยเทวะเสมิงถานิอธิคตาทีคาย,ยุกาสัต Tata hontu Sukita kita hontu tu ka pa bojan tu mata di tu kita hontu tu ka pa bojan tu sape jadi ka tu kita hontu tu ka pa bojan tu sape ai hontu tu ka pa bojan tu sape pisa jaka sape peda Sukita kita hontu tu ka pa bojan tu sape aja ni yu pacaya tu kita hontu tu ka pa bojan tu sape nak ta tu kita hontu tu ka pa bojan tu sape dewa tu kita hontu tu ka pa tu sape sama tinang ekni cantua โุจจปจานลวงปุปงป่ทวดน้ม,มพุผูทธิัาาาตรอาคาติมยนยะอิทธิปะคะวานมพุทธตอากัตมยะอิิปะคะวานามพุที่ตอากัตมยะอิทิปะคะวาบทปฏิทานาคาถายาเทมตาสันติวีหาวารสินี ปุเปก์เลโพิทะเลเตหิงแตหิงตาธรรมะเทานนะปวันตุปุชิตาสุถิงกเรนเทระมิหารลมันทะเลเทระจะมจานวกาเจพิกาวสารใิกาธนปนติอุปสการามาจาเทสายนิขามาติอิสลาสัมปนธปุตตาสุกิตาภาวันตุเตชาลภูชายเยเยติจัทธสัมภาวะสังเทสชาตาอัตทโวปปัติการมีญานิกังธรรมะวารังปรติเจเตสัมเพปิทุกขสสะการณดุสังขายมตาตุจีรังจะตังธรรมโมธรรมนตระจะปุคลาสังโขงโหตุสมะโกวะอัตไยะเจหิตะยะจัอัมเีรักขตุสัตธรรมโมสัมเพปิ ปะปุเนยามาันมีอัลลียปะเวทิเตปัจฉนาหงตุสัเปปิบเป็นหลวพุทธศาสนาสมมาทารัมกวิชตุการาเทววสตุบุทีภปวายาสัตตังสมิตังเนติเมตานิงมันตายปิตาจะอรจังนี่จังล่าตุล่กขันติปุตตะกังเอวังถามีน่าละฉันโวปจังลังตุสัปัะทา บทเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาเจนิทุกขาปยาปตตาเจนิพยาโสกปตตาเจนิโสกามหูตุสันเพปิปะเนโนเอตาวาจาจะอามิสัพพตางมุญญาสัพปธรรมสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัสสิทธิยาทานังทันตุสิทธิยาลิสีรังรักขันตุสัพปทาปะระณาปิตางหูตุขาจันตุเทวตาข้าตาบทสมังคุลคาถา โอ้ตุสะพังสุมังกะลังนักตุสะเปตวัตาสับพระพุทธรูปพรเวนะาชนตีหุนตูนิรันตระลังโหตุสะพังสุมังกะลังนักตุสะเปตวัตาสับพระธรรมานุภาเวนะาชนตีหุนตูนิรันตระลังโหตุสะพังสุมังกะลังนักตุสะเปตวัตาสับพระสังฆานุภาเวนะาชนตีหุนตูนิรันตระลังสะเพพุทธาภรณปตาปเจกันตะยังพลังอรหันต์จรรยเจีนนั้นรขางพระพุทธมิสสะปุสสะเพพุทธาภรณปตาปเจกันตะยังพลัง ala hantaran tatia jina lagang palimit sepasub, sabi budha para pata patia kanata yang parang, ala अनांतनंत चेतेनेरं समरिमि सुब्बसुव सते बुद्ध फलपजा पते कनंतयंग फलं अनांतनंत चेतेनेरं रंग परिमि อรันตรนันตเจเจนละลักขังพันธมิตรเสพสุสุสเปริพุทธะพันธปตาปเจกรันเทยังพลังอรันตรนันตเจเจนละลักขังพันธมิตรเสพสุสุสเปริพุทธะพันธปตาปเจกรันเทยังพลังอรันตรนันตเจเจนละลักขังพันธมิตรเสพสุสุสโดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริพระบรมราชินีนาถ พระบรมนัตจุรชน,นนีพันตีหลวงผู้เสด็จสู่ส,รสวรรคาลัยขออนุสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่า,าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยยัยอยันตรายทั้งปวงให้มีแรงในไร่อสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่ามไม่มีอุปยรรคยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้พระเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมคปรินิพพ์หลวงหลงอยู่ในความดีงานตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทศเวลาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ปวดประสิทธิ์ประสาทส้อม น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่มงคลพระปิตาย,ย่อดเสียทีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุม,มงคลทั้งปวงที่สามสิ่งมรดกได้ะจะสร้างขึ้นให้เป็นได้พระธานุภาพเทวันุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นเสรีมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการได้เตือนสา